สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีในยามเช้านะคะ สวัสดีในยามสายที่ทุกคนเข้ามารับฟังข่าวสารของทางช่องเรา ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังคงติดตาม ต้องมาอัปเดตข่าวกันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้รายงานไปทางมี่อัพไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอมาสรุปรวบยอดที่นี่อีกทีหนึ่ง ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวของการประกาศลาออก การกราบบังคมทูลลา ที่จะออกจากราชการของทางบิ๊กแดง เมื่อช่วงประมาณต้นปีนะคะ น่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์ แต่ตอนนั้นคุณวาสนานาน่วมก็ได้ออกมาชี้แจง ออกมาอธิบายว่า คือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรก็ตาม คุณจะลาออกเนี่ยไม่ได้ลาออกกันง่ายๆนะ โดยจะต้องได้รับการอนุญาตจากทางพระมหากษัตริย์ หรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 ซะก่อน ดังนั้นถ้าสมมติว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 ไม่อนุญาตให้ลาออก คุณก็ไม่สามารถลาออกได้ ทำให้หลายๆคนก็ได้วิพากษ์วิจารณ์นะ โอ้โห ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ แต่จริงๆแล้วที่ไม่ได้ไปอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องยอมรับเลยว่ามันมีคนมาหาข้อมูล มีคนมาสอบถามเยอะแยะเลยอะว่าถ้าเกิดว่าแฟนเขาเนี่ยถูกคัดเข้าไปในทมรอเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง คือหวั่นใจมากเลยไม่อยากให้แฟนเข้าไป ลองไปค้นหาดูได้เลยค่ะ จะมีคนไป สอบถามตามเว็บบอร์ดต่างๆว่า การที่จะต้องเข้าไปในทมรอ เราสามารถปฏิเสธได้ไหม หรือว่ามันหนักหนาไหม มันต้องให้ทำอะไร ได้ข่าวว่าอย่าเข้าไปดีกว่า ได้ข่าวว่าเข้าไปแล้วไม่สามารถลาออกได้ ได้ข่าวว่าเข้าไปแล้วอาจจะต้องมีปัญหาครอบครัว ก็คือไม่สามารถกลับบ้านได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาต หรือบางคนให้ข้อมูลถึงขนาดที่ว่า ถึงแม้ว่าจะมีวันพัก2วัน แต่ยังไงคุณก็อาจจะไม่ได้พัก เพราะถึงเวลาอาจจะมีเรื่องด่วนที่เรียกตัวเข้าไป ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความหวั่นใจ โดยเฉพาะส่วนที่เห็นเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นพวกบรรดาผู้หญิงพวกนี้แหละว่า แฟนถูกเรียกตัวหรือว่าแฟนถูกเอาชื่อไป ว่าจะต้องได้รับการคัดเลือกเข้าไปในทม.ก็จะมีผู้บรรดาแฟนๆมาสอบถาม เพราะว่ารู้สึกกังวล ถ้าสมมุติว่าแฟนได้รับการคัดเลือกเข้าไปแล้ว อาจจะได้เจอกันน้อยลง หรือว่าอาจจะมีปัญหาทางครอบครัวหรือเปล่า เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเข้าไปแล้วก็เหมือนติดต่อแฟนได้ยากมาก แล้วแฟนก็จะอ้างว่าขึ้นเวรบ้าง หรือว่าไม่ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านบ้าง หรือเวลาถามอะไรก็จะอ้ำอึ้ง ซึ่งมี่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือ ทีนี้มันก็มีคนมาให้ข้อมูลนะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ ไม่อย่างนั้นคนก็คงจะไม่มาอดครวญ แต่บางคนเขาก็บอกว่าสวัสดิการดีนะ อะไรแบบนี้ แต่ว่าพอมันมีข่าวของบิ๊กแดงออกมาเนี่ย มี่ก็เลยนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่ามันก็มีนะ ข้อมูลแบบนี้มันก็น่าจะเป็นจริงเหมือนที่คุณวาสนานานุ่มได้พูดแหละว่า ถึงแม้ว่าคุณอยากจะออก ไม่ว่าคุณจะมีผล ทางด้านสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสารพัดจะมาอ้าง แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้รับการวินิจฉัย ไม่ได้รับการตัดสินใจ ไม่ได้รับการอนุญาต ให้คุณลาออก คุณก็อาจจะไม่สามารถลาออกได้ ก็คือจะต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทีนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่บิ๊กแดงมีข่าวแบบเนี้ย แล้วก็มีข่าวว่าเขามีปัญหาทางด้านของโรคหัวใจ แล้วก็เกี่ยวกับพวกเส้นเลือด พวกสโตรกอะไรพวกนี้ ทำให้เขาต้องเร่งรีบในการรักษาตัว เพราะว่าอายุก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเนาะ จะมาฟิตร่างกายแบบสมัยก่อน จะออกกำลังกายหนักๆอะไรแบบนี้ พูดถึงมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยง อันนี้เราต้องยอมรับนะว่าพวกโรคหัวใจหรือว่าพวกสโตรกอะไรพวกนี้มันไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกล่วงหน้าว่า 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 แล้วคุณจะไปอะไรแบบนี้ คือมันสามารถเกิดขึ้นได้โดยกระทันหัน ถ้าจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างในเคสขององคานี่ก็ใช่ เห็นไหมคะว่า มันอาจจะไม่มีเวลาให้เราเสียกลับมาเสียดายอะ คือถ้ามันเกิดอะไรขึ้นดังนั้นเราก็เข้าใจว่าทางบิ๊กแดงก็คงจะมองลักษณะแบบนี้แหละว่าโอเคมันโอเคทุกอย่างมันดีอ่ะการรับราชการใต้เบื้องพระยุคลบาทรับใช้ใกล้ชิดเป็นคนสนิทอะไรแบบนี้มันก็ดี แต่ ในทำนองเดียวกันครอบครัวเขาก็มีความหมายลูกสาวได้ข่าวว่ารักมากนะดังนั้นก็เลยอยากจะอยู่ใกล้ชิด แล้วก็ไปพักรักษาตัวไปรีแลกซ์อะไรในช่วงบั้นปลายแล้วก็มีข่าวด้วยว่าการที่ออกมาลักษณะแบบนี้คือจริงๆแล้วเป็นการปูทางเพื่อจะเดินขึ้นไปสู่การเมืองมีข่าวปูดออกมาว่าจะเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับดีลลับลังกาวีหรือเปล่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวนั้นอยากจะออกจากราชการ โดยในวันที่ 10 กันยายน ปีพ.ศ. 2567 มีราชกิจจานุเบกษาโปรดเกล้าให้บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์ได้พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย ผู้สื่อข่าวได้แจ้งว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศให้นายทหารสัญญาบัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษในหลวงรัชกาลที่ 10 ขออนุญาตอ่านสั้นๆนะคะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารสัญญาบัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษ โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ปีพ.ศ. 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 และมาตรา 18 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการ และการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ ปีพ.ศ. 2560 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารสัญญาบัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์จำนวน 3 นายดังนี้ 1. พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษ เนื่องจากลาออกจากราชการ 2. พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษ เนื่องจากปรับโอนเข้ารับราชการในหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ 3. พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคล พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษ เนื่องจากปรับโอนเข้ารับราชการในหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2567 ประกาศ ณ วันที่ 9 กันยายน ปีพ.ศ. 2561 ถือเป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน จากข่าวนี้นะคะ คุณวาสนานาน่วมก็ได้ออกมา confirm เลยว่าไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับดีลลับลังกาวีแต่อย่างใด แต่เป็นในเรื่องของสุขภาพของบิ๊กแดงที่เป็นที่ประจักษ์มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ว่าเขามีปัญหา แล้วตัวบิ๊กแดงนั้นก็บินไปรักษาตัวไป relax นะคะอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาระยะหนึ่งแล้วด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็เดินทางกลับมาที่กรุงเทพ โดยก็ไปไปมาๆนะคะ แล้วก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว โดยบิ๊กแดงก็จะได้ใช้เวลาอยู่กับลูกสาว ซึ่งเขารักลูกสาวมาก ดังนั้นพอมีช่วงระยะเวลาในการพักผ่อนพักรักษาตัวทำให้มีเวลาใกล้ชิดหรือว่าใช้เวลากับครอบครัวมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า โอ้โหชีวิตนี้มันครบแล้วอะ มันพร้อมแล้วก็เลยลงตัวเลย แล้วก็มีการอนุญาต มีการประกาศราชกิจจาออกมาว่าสรุปแล้วก็คือให้พ้นจากราชการด้วยการลาออก ไม่ได้เป็นการไล่ออก ไม่ได้เป็นการทำผิดแต่อย่างใด ซึ่งคุณวาสนานานุ่มก็บอกว่านี้เป็นเรื่องปกติเลย เพราะว่าบิ๊กแดงนั้นเขาทำเรื่องลาออกเขากราบบังคมทูลลามานานแล้ว สุดท้ายก็ได้รับการอนุญาต และตอนนี้บิ๊กแดงก็ปล่อยฟรีเลย ก็คือไม่ได้เป็นข้าราชการนายพระองค์แล้ว แต่ในสิ่งที่คุณวาสนาพูดเนี่ยมี่ก็มองว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นการเปิดทางอะนะ คุณวาสนานานุ่วมก็อธิบายว่าตอนนี้บิ๊กแดงก็ไม่ได้เป็นข้าราชการในพระองค์ ไม่ได้เป็นนายทหารพิเศษแล้ว ดังนั้นก็คือเหมือนฟรี ปล่อยฟรีไปเลย เป็นเหมือนประชาชนคนธรรมดาทั่วไป ถ้าสมมติว่าบิ๊กแดงนั้นร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะกลับมารับในตำแหน่งอื่นๆ หรือว่าทำหน้าที่อื่นๆ ก็สามารถที่จะทำได้ไม่ได้ติดข้องอะไร ถูกไหมคะว่านี่เป็นการเปิดทางอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็นายทหารหลายๆ คนก็เป็นลักษณะนี้นะ พอเกษียณแล้วก็หาโอกาสในการมาต่อยอดในเส้นทางทางการเมือง ซึ่งในประเทศไทยทุกคนจะเห็นสังคมการเมืองนักการเมืองของประเทศไทยเราเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากนายทหารระดับสูงที่ออกมาจากราชการแล้วทั้งนั้น ก็คือเกษียณมาก็มาจับงานทางด้านการเมืองลงสภากันเลยทีเดียว เหมือนที่เราเห็นนะคะ นายกก็ล้วนแล้วแต่มาจากทหารทั้งสิ้น แต่สิ่งสำคัญคืออะไร ประเทศชาติไม่ได้ไปไหนเลย วนเวียนอยู่กับไอ้พวกสางเขียวพวกนี้นะคะ นี่เป็นสิ่งที่ไม่โอเค แล้วก็ไม่ดีอย่างมากเลย เพราะว่าการปฏิบัติตัวเขาเนี่ยเขาจะมองว่าข้าราชบริพารเนี่ยเป็นเหมือนพวกเหล่าพลทหาร ที่เขานึกจะตะคอกหรือว่าสั่งการยังไงอะไรก็ได้เหมือนที่เราเห็นจากอหตเนี่ยแหละ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายครั้งหลายหนละที่เราพยายามที่จะบอกว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะเอาการเมืองหลุดออกจากพวกสางเขียวนี้สักที เพราะเราต้องการนายกที่เป็นพลเรือน เราต้องการให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนไปด้านหน้า โดยที่ว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกทหารบ้าอำนาจ เพราะส่วนใหญ่ทหารบ้าอำนาจพวกนี้เขาบริหารทางด้านเศรษฐกิจไม่เป็นนะพูดจริงๆเลย เพราะส่วนใหญ่คุณเห็นไหมคะว่าทหารเนี่ยมันเป็นลักษณะเด็กใครเด็กใครเด็กใครสายใครสายมัน แต่เขาไม่ได้มีความชำนาญ ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ที่จะมาทำธุรกิจหรือว่าสามารถที่จะสร้างเม็ดเงิน หรือว่าสร้างรายได้ให้กับประเทศ คือทำไม่เป็น เพราะว่าสาย ทหารมันก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำเกี่ยวกับทหารไป มันไม่ได้เกี่ยวกับพวกวิสัยทัศน์การบริหารเงิน การหารายได้เข้าประเทศ มันไม่เหมือนกัน แต่คุณเห็นไหมคะว่าในประเทศเราเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เป็นสลิ่มหรือพวกปกป้องสถาบันเนี่ยก็จะมองว่านักการเมืองเนี่ยคือเป็นพวกชัวร์ร้ายอะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่อยากให้มีนักการเมืองในประเทศไทย แต่กลับร้องแรกแหกกระเชออยากจะได้พวกทหารเนี่ยเข้ามาบริหาร เพราะอะไรเพราะชอบความสงบ ส่วนมากมักจะบอกว่าเวลาที่ทหารเข้ามาปกครองประเทศหรือว่าเอารถถังออกมาเนี่ยดีจังเลยชอบมากเลยอะ่ะประเทศชาติมันสงบจังเลยแต่ลืมนึกไปหรือเปล่านะคะว่ามันก็มีผลร้ายตามมาอย่างที่เราได้พูดไปเลยว่าเขาไม่ได้มารับใช้ประชาชนแต่เขามองว่าประชาชนนั้นเป็นพลทหารของเขา ดังนั้นเขาจะสั่งอะไรก็ได้เขาจะออกกฎเป็นคสช.อะไรขึ้นมาก็ได้ ถ้าไม่พอใจกูก็ตวาดนะคะเหมือนที่ผ่านมาที่เราเห็นบิ๊กป้อมเข้าไปหยุมหัวนักข่าวเราถามนิดนึงว่ามันสามารถทำได้ไหมจริงๆแล้วทำไม่ได้นะแต่ทำไมทุกคนพูดไม่ออกแล้วปัจจุบันนี้เรื่องก็เงียบหายไปแล้วตอนแรกที่เกิดเรื่องราวขึ้นมาสมาคมนักข่าวก็ออกมาขึงขังแต่สุดท้ายแล้วเรื่องเงียบหายไปแล้วมี่คิดว่ามันไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าบิ๊กป้อมถึงแม้ว่าเขาเป็นนายทหารที่ประเภทที่ว่าต้องอุ้มขึ้นอุ้มลงอะนะแต่ว่าเขาก็ยังมีบารมีในประเทศไทยอยู่เนี่ยแหละคือมันเป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้นน่ะ โดยมากพวกทหารอะไรที่ขึ้นมาเป็นบิ๊กบิ๊กแบบเนี้ยถึงแม้ว่าเขาจะออกจากราชการไปแล้วหรือว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงมีบารมีอยู่เพราะว่าได้ขึ้นมาเป็นระดับบิ๊กแบบเนี้ยเขาต้องมีลูกน้องเยอะแยะมากมายดังนั้นก็เลยอยู่ในสายที่เหมือนเป็นลักษณะเหมือนเจ้าพ่อเหมือนเป็นมาเฟียเห็นไหมคะว่ามีอะไรก็เรียกเข้าไปที่บ้านป่ารอยต่อนั่นเห็นไหมเอ่ยถึงแม้ว่าจะอุ้มขึ้นอุ้มลงหรือว่าเป็นซีอิ๊วอะไรก็ตามแต่ก็ยังคงเป็นคนที่มีอำนาจในการเมืองไทยอยู่ดี ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูถึงการเปิดเส้นทางการเมืองกองทัพของบิ๊กแดง หลังเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศให้บิ๊กแดงได้พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษแม้ว่าจะมีคำยืนยันจากบุคคลใกล้ชิดถึงสาเหตุที่มีการเจ็บป่วยจริงแต่ในอีกมุมหนึ่งก็ได้ถูกตีความว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การเมืองเนื่องจากเคยมีชื่ออยู่ในกระแสดีลลับลังกาวีก่อนการเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2566 ทฤษฎีของการสมคบคิดที่บิ๊กแดงหรือว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.อ้างว่าเป็นผลการศึกษาว่ามีความสอดรับกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มเยาวชนเมื่อปีพ.ศ. 2563 ท้ายที่สุดก็กลายเป็นวาทกรรมทางการเมืองที่ถูกนำไปขยายความถึงเจตนาเจาะจงเล่นงานฝ่ายการเมืองต่างขั้ว ไม่เพียงแค่นั้นก่อนการเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2566 ชื่อของพลเอกอภิรัชต์ก็ไปอยู่ในกระแส ของดีลลับลังกาวีเพื่อจัดตั้งรัฐบาลรูปแบบพิเศษท่ามกลางกระแสที่ตามมาว่า น่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้พลเอกอภิรัชต์ได้ถูกลดบทบาทลงในหน้าที่ของตัวเองและอาจจะเป็นที่มาของข่าวที่ลือกันไปสะพัดว่าเตรียมที่จะลาออกเพราะว่าป่วยหนัก และจะต้องรักษาตัวในต่างแดน แม้ในวงการเมืองจะมีการลือกันไปต่างๆนานา แต่พลโทภราดร พัฒนถาบุตร อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือว่าสมช.ก็เชื่อว่าพลเอกอภิรัชต์นั้นมีปัญหาทางด้านสุขภาพจริง ก่อนที่จะพยากรณ์ว่าเส้นทางของบิ๊กแดงได้จบลงแล้ว คงจะต้องปิดตำนานปิดประตูไปพร้อมๆกับการเมืองแล้วก็กองทัพ ในขณะที่นายไพศาลพืชมงคล นักวิเคราะห์ว่าเขี้ยวเล็บของบิ๊กแดงนั้นอาจจะไม่แหลมคมเหมือนในอดีต แม้โดยข้อเท็จจริงจะยังเชื่อว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ หรือ connection ต่างๆ การเมืองกับกองทัพยังคงมีการติดต่อ แล้วก็มีดีลลับกันอยู่เบื้องหลังก็ตาม แต่มั่นใจได้ว่าชีวิตนายทหารของพลเอกอภิรัชต์นั้นไม่ได้มีความต่างอะไรกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธหรือพลเอกพัลลภปิ่นมณี การถอยฉากออกจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารพิเศษ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ก็ยังคงเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และก็เป็นบุคคลสำคัญทางการเมือง ที่คงจะต้องจับตามองต่อไป ท่ามกลางการขยายฐานอำนาจทางการเมืองของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่ถูกเรียกได้ว่าระบอบทักษิณฟื้นคืนชีพ เป็นระบอบชินวัตรในปีพ.ศ. 2567 นี่เอง เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว เพื่อนๆคิดว่าในการลาออกจากราชการของทางบิ๊กแดงในครั้งนี้ จะมีความเกี่ยวข้องกับดีลลับลังกาวี มีการถูกลดบทบาท มันจบลงแล้วทางด้านการเมือง แล้วก็ทางด้านของกองทัพ การประกาศให้พ้นออกจากราชการในครั้งนี้ สาเหตุมาจากปัญหาทางด้านสุขภาพ หรือว่าถูกสั่งเด้ง บิ๊กแดงนั้นได้กลายเป็นตำนาน แล้วตำนานนี้จะกลับมาฟื้นคืนชีพในวงการการเมืองหรือไม่ สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ